ยังวิ่งได้อยู่
เดี๋ยวที่ดีดอ
มาแห้งเลยเด้ แสนยังมาแห้งเลยเด้
ยัง แห้งเหือ เดินเข้าไปในโรงนี่ดีกว่าไปดู อะไรมันคลี่คลายไปแค่ไหนแล้ว ฝนตก
ตรงนี้ปลูกอะไรได้บ้างคะเนี่ย
ฝนตกก็น่าจะทำอะไรในโรง
สลิดเลยครับ ครับสลิดเอาเช้าวันเลยครับ
ฝนตกฝนไม่ตกก็มาทำนอกโรง นี่ฝนตกก็มันน่าจะทำอะไรในโรงเนี่ย เฮ้ย ยังไง ใครเลี้ยงอ่ะ
โน่นเลยสองตัวอีก
โอ้โห
ตามช่างมามั้ง
โอ้นานแล้วผมไม่ได้เข้าในนี้
เฮ้ย
กำลังปรับ สร้างรถเก่าไว้ ขนของกัน
ใครเลี้ยงไว้เนี่ย
โอ
พอ้ไล่หนีไปเรื่อย
นี่รถ บดปุ๊บมีไหม
ไปไอ้นี่คันนั้นคันนั้นอยู่ข้างล่างเลย
บดต้นไม้
เอาไหนคนเยอะเอาไปสองคัน ไม่ได้เลย ได้แล้ว โอ้
ยังไม่ดีเคลื่อน
ไม่เอาผ้าคลุมออกเลย โอ้ยเว้ย
ไปสองคนไปคนเดียว
นั่นอยู่ข้างในนี่ก็เต็มเลย นก
เครนก็ยังไม่ได้ซ่อมป่ะ
ยังไม่เอาขึ้นเลยนั่นน่ะ
อะไรยังไม่มา
ยังอยู่เงี้ย
นี่ก็เฮียบ
มีแต่อะไรข้างๆตึงๆอย่างเงี้ย โอ้ย
อะไรยังไม่มา
แบบนี้นายทุนเขาเจอเขาเนี่ยเขาร้องจากจากเลยเนี่ย บันได
บันไดชัน
อ้าวไอ้นี่เอียงจะเละเทะเลยเนี่ย
รถนั่นเลย
โอ้ยโดนสอยก้น
มิโซบิชิ
โดนสอยก้น
มันชนมาหรือเปล่านี่ มันชนมานี่ เนี่ย ชนมาซ่อมมาดิ ไปส่งผู้กำกับมาเปล่า
สีขาวค่ะสีขาว
อ๋อนั่นสีขาวมาแปลงเป็นสีดำ
แน่ๆไปสอยมาเนี่ย
รถพุ่มกับโจ้ป่ะ รถหรู นี่ไม่หรูเท่าไหร่นะ รถห้าง โจ้เขาไม่เอาหรอก
นี่ซื้อมาจอดไว้แล้วใส่มาใส่ของเก่า
ซ่อมอีโมก่อน
อันนี้ซ่อมแล้วค่ะ
ยังหมดแล้วดอก ยกเครื่องออกแล้วยังอยู่ ถอดออกมาแล้วนี่ เดี๋ยวเข้าตู้หมดเลย
ทำไม่ได้ซื้อใหม่ ซื้อใหม่ ทำไม่ได้
ทางเขามาซ่อมเอง
200 200อันนั้น400นู่นสนามปั่นจักรยานเสร็จแล้วนี่
โอ้ทำสนามปั่นจักรยาน
เราก็มาปั่นจักรยานเล่น เหมือนลูก
ต่อไป ส่งไปโอลิมปิก
เดินไปเยี่ยมสักกะฮารีเขาก่อน
มาแล้วรถมาแล้วนั่นน่ะ
ใช่ป่ะ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
ใช่
แม่นแล้วแม่นแล้ว นั่งรอ
ใช่เปิดก้นไว้ติด
นั่น แต่ว่าเข้ามาก่อนเวลานั่นนะ ก่อนได้15 นาที เสานี้โดนรถชน นี่ไงนี่ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ ตอนนี้แหละโดนรถหรือโดนเรือ ตอนนั้นนะ ท่าเรือ ตรงนี้เลย อะไรแต่นี้ไม่ดีเหรอตอนนั้นนั่ง
กราบนมัสการค่ะ
มานี่เลย โอ้โห
ห่าง2 เมตรค่ะ
ห่าง2 เมตร
มาตรการ จะได้ไม่ได้เช็ด
มาตรฐานเลยนะ
ก็ พอดี หลวงปู่ไม่ค่อยสบาย
เดินมาก่อนก็ได้มันโครงการขนาดนั้น
พอดีได้ทราบว่า ทางพ่อท่านมีดำริ มีสื่อดาวเทียมเพื่อเผยแพร่งานศาสนาก็เลยเก็บเล็กผสมน้อยเงินเดือนตัวเอง ถวายเลยไหมคะ
อ้าว เดินยุกเดินมา อ้าวสาธุ โอ้
เทียมเดือน
ช่วงนี้ไม่ได้ไปสอน
สอนออนไลน์ค่ะ
สอนออนไลน์
งานก็ออนไลน์หมด
เดี๋ยวนี้ออนไลน์หมด
อยู่ที่นี่นะ
ก็ไปไปมาๆอยู่ค่ะ พ่อครูสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ใช้ได้
วันนี้เอาสลามาถวายพ่อครูด้วยค่ะแล้วก็สลาเขาบอกว่าเป็นยาขับเสมหะชั้นดีนะคะ พ่อครูก็ฉันบ่อยๆนะคะ ตัดเองเลย น่าจะรสชาติดีอยู่ ได้
อ้าว
กราบขอบพระคุณ
อ้าวขอบคุณมาก ตาย
ยังไม่ได้ขอบคุณเจ้าของสวน ฝากสละมาจัดเวทีขอบคุณนะคะ
ครับ
วันนี้ได้มาเยอะเลยค่ะ
ดูไหมครับ
ไม่ดูหรอก กินเลย
กินเลย
ไม่ดูทำไมกินเลยรู้มันอยู่แล้วสลามันคือลูกยังไง คนเราเนะก็กินไปทั่วเนาะ
น้ำ
น้ำ
กินแล้วก็ติด
ทุเรียนนี่นะโอ้ยไม่น่าจะกิน กิน น้ำแหลม
ไปรู้ได้ยังไงนะว่าทุเรียนไปรู้ได้ยังไงว่า ข้างในเนี่ยมันกินดีนะรู้ได้ยังไง โอ้โห
มันก็แตกไงฮะ
ครับ ที่พิธาส่งเอายาหยอดนั่นนะ หนูมันรู้กันเราเลยครับ
หนูมันกินก่อน
ตาก็บอกว่าห้องนวดกับห้องผมเนี่ยมันจอดตัวก้น
โอ้โหเนี่ยอะไรเนี่ยเยอะแยะ เขาเหรอโอ้โหไปเก็บสวนไหน
เลยเพราะว่าตอนนี้ขายดี
ทำยา
ทำยา
โอ้โห
ตัวเล็กกว่า คนบอกว่าตัวเล็กกว่ากระสอบอีก
<laughs>
ได้ยุงด้วยตอนนี้
เอา
คนเดียวตั้งแต่6 โมง ท่านจะไปทางไหน
โอ้โหนี่เพิ่งชั่วโมงเดียวนี่เพิ่งโมงหนึ่ง โมงกว่า เพิ่ง7 โมงกว่าเอง
2 ชั่วโมงท่านบอกชั่วโมงเดียว
เก็บเป็นชั่วโมงได้เป็นกระสอบ
ต้องอยู่แล้วเหรอคะ
โอ้ยเก่าหมดแล้วนะรถเนี่ย เก่าหมดแล้วรถลา
กี่คานละ
ไม่คันนี้มันขึ้นน่ะ
รอฝนดินมั้งครับ
ฮะ
พวกมันกิน
รอฝนหยุด
ขนมคันนี้มันขึ้นเต็ม
อันนี้ป้ายหายเลยอันนี้
ใครไปหักเอาไปเหรอ โอ้ย
หมดราคาเลย
ถูกหักเลยนะ
จากร้านเหลือน้อย
ราคาตกเลยนะ
ตาสามแยก
สามแยกหายเนี่ย
นี่หลวงพ่อโอ้นั่นน่ะเหยียบหัวเลยนั่นน่ะ
เฮ้ย
เหยียบหัวเลย
เฮ้ย
นั่นนั่นนั่น
หลวงพ่อก็ยังยืนยิ้มอยู่
ต้องปลูกปลองดอง
วิชิตอวิชชา
ที่เต็มเลย
ไม่เกรงใจพญาแร้งเลย เนี่ยที่เขาบอกว่า หลวงพ่อจะช่วยอะไรได้ แล้ขนาดหลวงพ่อยังถูก ที่ใส่เลย
เจ้าของมรดก
โอ้ หลวงพ่อราม นกติ้วมั้งเนี่ย เก็บเรื่องชาติ
เขาก็อยู่กันเป็นหมู่ๆดีเนาะเด็กๆเด็กๆเขาก็อยู่หมู่เขา
ครับ
คนละที
คนละวัดธรรมะทำไมครับวันนี้
มาคนละวัด
คนละทีคนละที
เคารพธงชาติค่ะรักเคารพธงชาติก็ออกกำลังกายก่อน
ออกกำลังกาย ออกกำลังกายทำอะไร
อ๋อ เอาเลยเอาเลย
โอ้
อ้าวไปเอาแขนใครมาเนี่ย นี่ไปเอาแขนใครมา
แกงไฟหล่น หนมั้งเนี่ยหน เล่นอะไรเนี่ย
หน
สงสัยไว้เป็นที่พักของแน่เลย
อ้าวซาคาลี
ฮาราคิรี ฮาราคิรี
เมื่อไหร่พ่อครูมาเซ็นสัญญาต่อคะ
เอ้ย มันไม่เคยต้องกับสโลกเท่าไหร่ไป พยายามอยู่นะแต่มันกินมันไม่เคยต้องสโลก
เก็บไปแซ่บเว้ย
ต้อม
หอมหอมหอมกับกระเทียมครับ
โอ้มีตั้งหอมกับกระเทียมเลย
ค่ะ
หอมกับกระเทียม
โอ้ยให้กินแค่3 เม็ดเองอ่ะ
ยังไม่ได้เสิร์ฟค่ะ
โอ้ยไปเอาใบตองเข้ามาหมดวัน
โอ้ยไปตองอยู่สวนภูเถาหลายค่ะเพิ่นตัดมาให้ค่ะ
โอ้
เอาต้นเอาใบหน่อยๆมันค่ะบ่ได้เอาใบเทิงค่ะ ค่ะเพิ่นตัดใบไต่มันมาให้ค่ะ
เออ
นี่มาอีกแล้วนี่ทำมาอีกแล้ว
นี่ภูเขาตะนาวศรีนั่นใหม่
ตัวนี้เป็นเกาะ
ถ้ำ
ค่ะของคุณลุงไม้ลมเพิ่น แบบว่าเป็นที่อยู่ตัวนี้เป็นเกาะค่ะตัวนี้ก็เป็นน้ำแล้วก็ที่พักค่ะเป็นที่พักค่ะเสร็จแล้วก็คนเราตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บ วัสดุอุปกรณ์นะคะตรงนี้ก็เป็นที่อะไรของเพื่อนนะคะตรงนี้ที่พัก
จะสร้างที่ไหนเนี่ย
ค่ะเพื่อนก็ทำโมเดลขึ้นมาค่ะ
จะสร้างที่ไหน
<laughs> ยังไม่ทราบค่ะ
ยังไม่ทราบ
ค่ะน้ำท่วมตัวนี้มันจะทำให้ แก้ปัญหาน้ำท่วมได้น้ำท่วมก็อยู่ได้สบายเพื่อนก็ว่าอย่างนี้
รูปปั้นใครครับ
ของ
คล้ายๆโคกหนองนา
ค่ะตัวนี้ของ ลุงไม้ล่มเพื่อนวาดค่ะเรากำลังจะทำแบบ บุญญาวุฒิช่องบุญญาวุฒิ5นะคะบุญญาวุฒิดาวแท้ค่ะตรงนี้ค่ะคือเราจะถ่ายทอด
เกลเลอรี่
เป็นแบบ TikTok นะคะ
อ๋อ
ค่ะเป็นแบบ TikTok นะคะ ค่ะเป็นลงใน YouTube อะไรเงี้ยค่ะเรื่องศาสนา
โอ้ยไม่ค่อยมีใครเลย
ค่ะ
นี่อาจารย์เอี่ยม
ฮะ
อาจารย์เอี่ยมอยู่ประจำ
ไม่ค่อยมีใครเลย
กอบกู้สัจจาหารกับลุงไม้ล่ม กอบกู้สัจจาหารกับลุงไม้ล่ม
เนี่ยปากแดงนะคะอาสัมปวังโกค่ะเมื่อก่อนที่เซียวค่ะ
อ๋อ
เดินขึ้นบันไดชั้นไปชั้นบวรก็ต้องพักค่ะ
ปากแดงๆนี่เขาบอกว่าไว้ใจได้จ๋า
ค่ะ
ระวังนะ
เพิ่นสุขภาพดีขึ้นค่ะ
เป็นเพราะนั่งตำเนี่ยเหรอปากแดง
ดี
เพิ่นกินมาได้กี่เดือนแล้วนะเนี่ย
ไม่ใช่ตำหมากนะหมากปากแดง
ค่ะ
ตะวันหมากอยู่
กระเทียมขิงแล้วก็หอมตอนนี้เพิ่นก็จะ มะนาวนี่ก็ใช้ประจำค่ะตรงนี้ค่ะ ค่ะที่ละ
โอ้
ตอนนี้กำลังจะทำน้ำพริกค่ะตอนนี้มะนาวเยอะก็หั่นเป็นแว่นๆให้พวกเราได้ทาน
สนุกกันนะ
ค่ะ 2-3 แว่นตัวนี้ที่ได้งบ เมตตาจากพ่อครูมาก็มาต่อออกมามันก็สะดวกค่ะ
แผนก
ค่ะ
เตรียม
ค่ะ
เตรียม
ตอนนี้ก็จะมีน้ำพริกมะเขือพวง
ว้าย
เรียกว่าวอลนัทค่ะ
ต่างระดับ
กราบขอบพระคุณค่ะ
นี่หมู่บ่มีนี่ อยู่ผู้เดียวหมู่บ่มี ตอนทันตอนนี้
ได้กินอะไรตอนอะไรเฮ้ย
มันจะทำรังครับ
นั่นนะเก็บใบเศษโอ้โห เก่งอย่างนั้นเชียว
ครับรังอย่างแข็งแรงเลยเป็นเศษลวดทั้งนั้นเลย เสริมด้วยเหล็ก นี่คลังยาเป็นไทย
โอ้โหเนี่ย ที่ใครจะรวยเท่าไปคลังยาโอ้โหลงเบลอเลย คลังสำหรับเก็บยาเนี่ย ท่อนไม้นั่นนี่โอ้โห
ที่เห็นคลิปหมอลายพราง
ยังไม่เห็น
ตัดกันเป็นตัว
มีหมอลายพรางมีเก่งลายพรางมีหมอลายพรางอีก
ไม่น่าเดี๋ยวแล้วก็มีคนรักษาเยอะมากเลย ทำเป็นวัยรุ่นด้วยนะ ชอบร้องเพลงกัน
คือ คนป่วยจิตวิทยาคนป่วยนะครับ ใช่เขาอะไรก็ได้
คือเห็นแล้วไม่น่ารักษาเลย
มีที่พึ่งแล้ว
ตกแล้วแผ่นดินลายแล้วอ่ะ
ยัง
แผ่นดินลายแล้ว
ยัง
อ๋อจริงๆนั่นน่ะ
มีผ้าไหมครับหมอหน่อย
ยังโอ้นิดๆหน่อยๆ
เอาผ้า ก็ได้
นี่ก็ยังถีบจักรยานเฉยอยู่เลย จักรยานยังถีบเฉยอยู่เลย
ดีครับ กล้องพัง กล้องระเบิด
ว่าพ่อครูตอนนี้ไม่สามารถคบกับผู้ว่าราชการจังหวัดได้
ใช่ค่ะ เพราะท่านเพิ่งจะหายไอมา
ไอหนัก 2-3 วันนี้เหมือนเป็นหวัดใหม่ๆด้วย
เดินนี่เลยตัดลัดนี่เลย
เหลืองนี้ยังมีดอกอยู่
มาล็อกมอกแม็กมาล็อกมอกแม็กเลยนะ ลงมาเยอะหน่อยแล้ว อ้าวเราตัดเราเลยเอาลิฟต์เป็นที่หมาย
ดีๆนะครับลองลื่นครับ
ลองลื่นนะครับ
เอาลิฟต์เป็นที่หมายเลย
ลื่นได้นะครับ
มือระวังมือ
ลงซ้ายเลยไหมฮะ
ฮะ
ลงเลย
ลงเลยเอาลิฟต์เป็นที่หมายเลย
เพิ่งถอนหญ้าไปไม่นานนะเนี่ย อย่างไวเลยขึ้นมาอีกแล้ว
โอ้นี่
แล้วไปทิ้งไหนอ่ะแต่
อยู่ข้างหลัง ใครดึงไป โอ้มันเยอะจริงๆมันจะพืชเนี่ย มันไม่ฟังเสียงเลย ไม่ฟังเสียงเลย
ลงตรงนี้ ก็ลงด้านซ้าย
นี่ไง ลงโน่นดีกว่า
ลงหน้าเลย นี่มันลื่น
ระวังมือระวังมือ
โอ้นี่ลื่นมากเลย
ระวังมือระวังมือระวังมือ
โอ้โหเละๆเทะๆเลย
หอยกระโจน
โอ้ย โอ้ย มี
เข้ามา มันเจอ
คันเดิมนะ
เข้ามาในนี้แล้ว ไป ลิฟต์เป็นที่หมาย บังออนเป็นจุดสุดท้าย
โอ้นี่สละ
เดี๋ยวพี่กันด้วย
ระกำซ้ำตวง
จับไปเลยไหม โอเค
อย่าตามเข้าไป
นี่แต่ดินไปปะนี่แต่ดินน่ะ
ไปที่อื่นแล้ว
โอเค อืม
เหลือตัวเดียวเว้ย
เดียวมาได้คู่
มาแล้ว มาแล้ว
อ๋อมาแรงแล้วใช่ไหม อ๋อ ไม่ให้เราเดิน
มันรู้เราหลบฝนได้แล้วมันก็มาแล้ว เราหลบได้แล้วเขาก็ตก เดินได้โลกว่าเองมั้งเนี่ย
ครับ ไม่เยอะครับ
ไม่ถึง2 โล
ถ้าบวกกับสลากด้วยก็ได้หลายกิโล
โอ้ย
อันนี้เดินเดียวเงินแสน
เอากิโลมาชั่งกันแทนเนาะ กิโลความยาวกิโลชั่ง6โอ้โห ลงเรือ2เว้ย เก่ง